คนเราจะมีมุมหนึ่งของบ้านใช่ไหมคะ ที่เราจะนั่งบ่อยใช้บ่อยที่สุด ส่วนเราก็ชอบมุมนี้ค่ะ เป็นมุมที่เรานั่งทำงาน คิดคอนเทนต์ หรืออะไรก็แล้วแต่ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม เราก็จะนั่งตรงนี้ แต่ส่วนมากถ้าเราดูหนังเราจะไปดูตรงห้องรับแขกอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าจอมันจะใหญ่กว่านี้ อันนี้เรากำลังอินกับการดูแคมปิ้งนะคะ เพราะว่าเราอยากไปแคมปิ้งมากๆ แต่จะให้ซื้อรถบ้านมันราคาค่อนข้างสูง เพราะว่าได้บ้านหลังนึงเลยทีเดียว และเวลาเราคิดงานอะไรก็แล้วแต่เราก็จะมานั่งทำตรงนี้ ค่อนข้างมีความสุข อันนี้คือกำลังอินกับเทียนหอมมากเลยค่ะ เทียนหอมของยี่ห้อนี้คือหอมมากๆ นี่ อันนี้จะหมดแล้วนะคะ และเราก็อินกับไฟสีนี้ นี่น่ารักค่ะ อันนี้เราก็ชอบเล่นเกม และยิ่งเป็นจอยที่สีเราชอบ เราก็จะเล่นได้นานขึ้น มันเป็นข้อดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ อ่า เราจะบอกว่าเทียนเนี้ยหอมจริงๆนะคะ ไม่เชื่อ นี่ค่ะ ซื้อมาไว้อีกหกอัน ช่วงนี้กำลังลดราคาค่ะ เราก็เลยต้องซื้อตุนไว้ค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมโปรดของเราหนึ่งมุมนะคะ ที่ ที่เราใช้มากที่สุดในบ้านเลยค่ะ มุมนี้ก็จะมีอันนี้เป็นเจ้าที่ค่ะ คอยนั่งเฝ้ามุมนี้ เพราะว่าเขาจะได้กินอาหารเปียกตรงนี้ ตรงนี้เราก็จะใช้ชงชาชงกาแฟนะคะ ขอเปิดไฟก่อน นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมโปรด ตอนนี้เราอินกับแก้วใบนี้มากๆเลย เพราะว่าแก้วใบนี้เพิ่งได้มาแล้วมันก็พกพาง่ายดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องทำเครื่องบดเม็ดกาแฟนะคะ น่าจะ สองพัน กว่าบาทมั้ง หรือพันกว่าบาทตอนนี้ นี่แหละค่ะ ค่อนข้างดีมากใช้ทนมาก อันนี้เครื่อง เครื่องตีฟองเมล็ดกาแฟ แล้วก็เครื่องชงกาแฟ เพราะว่าเราทานคนเดียวเนาะ ไม่ได้เอามาขาย ก็เลยใช้เครื่องเล็กค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ทำเล็กๆน้อยๆ ตรงนี้เป็นมุมชมวิวค่ะ อยู่กับแมว เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นมุมของน้องเขานั่งชมวิวค่ะ